พี่ขับรถอย่างงี้อะพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เป็นอะไรอะพี่ ไอ้เหี้ยกูชนคนนะสัส ขอโทษครับพี่ พี่ชายขอโทษครับ เนินผมมองไม่เห็น ขับรถไงนะครับอ๋อผมกดไอ้แป้นพิมพ์ครับพี่ โอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เอ้า เห็นไหมพี่ผมบอกแล้วมีคนไม่เห็นเหมือนกับผมเห็นไหม ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเขาก็ไม่เห็นเห็นไหมพี่อะไรที่ อนุโมทนาบุญได้พี่ก็นะนิดนึงนิดนึงพี่คนเราอะเฮ้ย อะไรอะพี่ พี่ขับรถอย่างงี้อะพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เป็นอะไรอะพี่อันนี้พี่เรือนนะอันนี้พี่เรือนละ นี่เฮียอะไรวะเนี่ย เจอเฮียอะไรวะเนี่ย มรสุมชีวิตเหรอ ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวแม่งโดนกูเปิดนะ แม่งขี่ชนกูแล้วหนีเว้ย พี่ชนแล้วหนีอะไรพี่ โหพี่ชนแล้วหนีอย่างงี้ไม่ได้พี่ เดี๋ยวพวกมึงหายพวกมึงหายสัตว์เดี๋ยวพวกมึงหายพวกมึงหาย พวกมึงหายพวกมึงหาย คนเตีนกว่าคนเตีนกว่า พี่ขี่ชนผมไหมตอนแรกพี่ ค่าเสียหายไปแล้วครับ ค่าเสียหายมา เดี๋ยวค่าเสียหายมาครับ เดี๋ยววีนอมเฮียอะไร เดี๋ยวครับค่าเสียหายผมครับฮัลโหล ค่าเสียหายผมครับ ไม่สนหรอกแก๊งใหญ่เลยครับพี่ ขอค่าเสียหายด้วยครับพี่ ชนแล้วหนีอย่างนี้ได้ครับ เบียดอะไรครับเบียดอะไรครับผมเบียดอะไรพี่ครับ แม้คือพี่ตอนแรกพี่ลงมาพี่ไม่ได้ดูประชาชนเลยอ่ะพี่ นะ พี่ จอด ไอ้จอด ไอ้เหี้ย ไม่ดูประชาชนเลยเหรอ ขับรถหัดดูมากเข้าใจไหม ไอเดอะเวนอมเฮีย ด่าแกไม่ไรสัตว์ ไปไม่ได้ไอ้เฮียร้องไห้แล้ว
ไอ้เฮียกูไปไม่ได้ พวงหลุดพวงหลุดเอ้ยเพื่อตกน้ำเพื่อจะตกน้ำแล้ว